โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกำเนิดขึ้นจากความรักและศรัทธาของประชาชน ครั้งเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2520 โดยพณท่าน ศาสตราจารย์ธานินทร์ ไกรวิเชียร นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น มีดำริจัดสร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชขึ้นในท้องถิ่นทุรกันดาร เพื่อน้อมเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เดิมทีเป็นเพียงสถานีอนามัยชั้น 2 ได้รับการยกฐานะเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชแห่งแรก โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว เป็นโรงพยาบาลตติยภูมิ อยู่ชายแดนเบื้องบูรพา จังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อประเทศกัมพูชา เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ดูแลสุขภาพประชาชนจังหวัดสระแก้ว และผู้ผ่านสัญจรไปชายแดนบนถนนสุวรรณศร วิสัยทัศน์ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว เป็นโรงพยาบาลที่มีมาตรฐานในระดับชาติและนานาชาติ เป็นผู้นำด้านสาธารณสุขชายแดนของเขตสุขภาพที่ 6 มุ่งสู่การเป็นโรงพยาบาลดิจิทัล จังหวัดสระแก้วประกอบด้วย 9 อำเภอ มีประชากร 562,816 คน อำเภอเมืองสระแก้วประกอบด้วย 8 ตำบล 123 หมู่บ้าน มีประชากร 111,567 คน ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลขนาด 400 เตียง ให้บริการจริง 464 เตียง เตียง ICU 46 เตียง ห้องผ่าตัด 8 ห้อง หน่วยไตเทียม 28 เครื่อง เตียงเคมีบำบัด 8 เตียง มีบุคลากรทั้งสิ้น 1,344 คน ประกอบด้วย แพทย์เฉพาะทาง 56 คน ทันตแพทย์ 13 คน เภสัชกร 26 คน พยาบาลวิชาชีพ 495 คน แพทย์เฉพาะทางคิดเป็นร้อยละ 31 ของ FTE ผู้รับบริการเฉลี่ย 1,329 รายต่อวัน ปี 2566 เปิดให้บริการศัลยศาสตร์ระบบทางเดินปัสสาวะ มีความพร้อมในการผ่าตัดและรักษาด้วยเครื่องมือแพทย์ที่มีประสิทธิภาพ เช่น การผ่าตัดส่องกล้องแบบแผลเล็ก ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น สามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้เร็วขึ้น ปี 2567 เปิดให้บริการอายุรศาสตร์ทางเดินหายใจ ศัลยศาสตร์ตกแต่ง และการรักษาจอประสาทตาและวุ้นตา ด้วยบริบทจังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดชายแดน การส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัย มีระยะทางในการเดินทางไกล ทำให้บริการสำคัญและจำเป็น ต้องได้รับการรักษาเร่งด่วนไม่สามารถทำได้ทัน เพื่อลดการส่งต่อ ทำให้โรงพยาบาลสามารถเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริง ประชาชนในท้องถิ่นห่างไกล มีโอกาสได้รับการรักษาด้วยอุปกรณ์ และบุคลากรที่ไม่แตกต่างจากโรงพยาบาลใหญ่ในตัวเมืองทั่วไป จึงวางแผนพัฒนา 5 ปี ยกระดับบริการสุขภาพ 5 สาขาดังนี้ 1. สาขา STEMI เพื่อลดอัตราตาย ปี 2568 เปิดให้บริการ ศูนย์หัวใจและหลอดเลือด ให้สามารถรักษาโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน Primary PCI ที่อาคารสงฆ์อาพาธ 2. สาขา Stroke ปี 2568 จัดให้มี Mobile Stroke Unit และมีแผนเปิด Thrombectomy 3. สาขาทารกแรกเกิด การรักษาด้วยเครื่องจ่ายแก๊สไนตริกออกไซด์ การรักษาด้วยเครื่องลดอุณหภูมิร่างกาย Cooling System 4. สาขามะเร็ง เปิดหอผู้ป่วยในมะเร็ง Oncology Ward และพัฒนาบริการรังสีร่วมรักษา Radio Intervention 5. สาขา Trauma เปิดบริการ Burn Unit ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน 10 ชั้น ซึ่งประกอบด้วยห้องผ่าตัด 12 ห้อง ICU 32 เตียง ห้องตรวจผู้ป่วยนอก 38 ห้อง หอผู้ป่วยในมะเร็ง และห้องพิเศษ 26 ห้อง ปรับอาคารผู้ป่วยนอกเป็นอาคารอุบัติเหตุ เพื่อให้การยกระดับขีดความสามารถการบริการเป็นไปตามแผนที่วางไว้ จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุน อาคารแพทย์แผนไทยและเวชศาสตร์ฟื้นฟู อาคารสนับสนุนบริการ 8 ชั้น อาคารศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมือง ยกระดับขีดความสามารถของบุคลากรทุกระดับให้มีศักยภาพสูง มีความสุขและผูกพัน ปลูกฝังจิตวิญญาณ ในความเป็นบุคลากรของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคมและจิตอาสา ด้านสวัสดิการเจ้าหน้าที่ การปรับขึ้นค่าตอบแทนปฏิบัติงานนอกเวลาแก่เจ้าหน้าที่ในทุกประเภท การจ้างและวางแผนการใช้เงินบำรุงโรงพยาบาล ก่อสร้างที่พักรองรับเจ้าหน้าที่ดังนี้ อาคารพักแพทย์ 40 ยูนิต งบประมาณ 48 ล้านบาท อาคารพักเจ้าหน้าที่ 96 ยูนิต จำนวน 2 หลัง และบ้านพักผู้บริหารระดับสูง ทดแทนหลังเดิมที่เก่าและชำรุด หรือเพื่อใช้พื้นที่ก่อสร้างอาคารแพทย์แผนไทยและเวชศาสตร์ฟื้นฟู ด้านการปรับปรุงภูมิทัศน์ ทางโรงพยาบาลได้ประสานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ในด้านการจัดหางบประมาณ เพื่อความสง่างามสมพระเกียรติ การก่อสร้างสะพานลอยบริเวณหน้าโรงพยาบาลแบบ Universal Design รองรับการใช้งานกลุ่มผู้พิการและผู้สูงอายุ งบประมาณ 20 ล้านบาท ฟาซาดอาคารผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน 10 ชั้น และสวนเฉลิมพระเกียรติด้านหน้าอาคารให้มาโรงพยาบาลเหมือนได้พักผ่อน ภายใต้การดำเนินงาน มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช และมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาสระแก้ว ให้การสนับสนุนเงินบริจาคและครุภัณฑ์ และนักเรียนทุนพยาบาล ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วมาอย่างต่อเนื่อง ตามที่กระทรวงสาธารณสุข ได้มีนโยบายในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ทางการแพทย์ และสาธารณสุขชายแดนและพื้นที่พิเศษ ในโรงพยาบาลที่มีเขตแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้เป็นแหล่งส่งเสริม สนับสนุนทักษะ ความเชี่ยวชาญ และเพิ่มประสบการณ์ในการให้บริการทางการแพทย์ และสาธารณสุข เพื่อประชาชนชาวไทยและต่างชาติมีสุขภาวะที่ดีนั้น ในปี 2567 โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ทางการแพทย์ และสาธารณสุขชายแดน จังหวัดสระแก้วขึ้น ณ อาคารศูนย์การเรียนรู้สุขภาวะเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว และสถานที่ตั้งศูนย์การเรียนรู้รอง ฝึกงาน ภาคสนาม ณ โรงพยาบาลอรัญประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ฝึกอบรมบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขชายแดน ส่งเสริมและพัฒนางานวิจัย และนวัตกรรมทางการแพทย์ และสาธารณสุขชายแดน ส่งเสริมการเข้าถึงบริการสุขภาพ และเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศไทย กัมพูชา ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยจัดตั้งคณะกรรมการศูนย์การเรียนรู้ทางการแพทย์ และสาธารณสุขชายแดนจังหวัดสระแก้ว และคณะอนุกรรมการพัฒนาหลักสูตรระบบทางการแพทย์ และสาธารณสุขชายแดนจังหวัดสระแก้ว ให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบบริการที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนในทุกพื้นที่ ให้ได้รับบริการอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในพื้นที่ เพื่อเพิ่มศักยภาพการจัดอบรมและเขียนหลักสูตร ได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้เสียเพื่อการออกแบบผลลัพธ์การเรียนรู้ของหลักสูตรโปรแกรม Learning Outcome มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สระแก้ว และจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการออกแบบหลักสูตรตามแนวทาง Outcome Based Education ณ ห้องประชุมมหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว แผนการดำเนินงานในการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ทางการแพทย์ และสาธารณสุขชายแดน จังหวัดสระแก้ว ในปี 2568 พัฒนาการจัดทำอีบุ๊กในแต่ละหน่วยงาน นำขึ้นเว็บไซต์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว เพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ และประเมินผลการดำเนินการ เพื่อให้ได้ Output และ Outcome ที่คาดหวัง และปรับปรุงแนวทางการอบรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับการดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง และเพิ่มประสบการณ์ของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข อันจะส่งผลให้ผู้รับบริการทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมีสุขภาพที่ดีต่อไป สมดังพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทุกคนที่ทำงานให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช จะต้องไม่ลืมว่า โรงพยาบาลนี้กำเนิดขึ้นจากความมุ่งปรารถนาอันแรงกล้าของคนไทยทั่วราชอาณาจักร ที่ต้องการจะเห็นผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารทุกหนแห่ง ได้รับความเอาใจใส่ รักษาพยาบาลเป็นอย่างดี ให้ปลอดภัยจากความเจ็บไข้โดยทั่วถึงเสมอหน้ากัน